ทนายพุทธอิสระนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษร ได้ไปร้องเรื่องที่พรรคก้าวไกลหาเสียงการแก้ไขมาตรา 112 และคิดว่าเรื่องนี้ ขัดต่อมาตรา 49 อันจะเป็นการล้มล้างการปกครอง ซึ่งไปร้องที่อัยการแล้วก็ไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญไปแม่งทั้งสองที่เลยเสร็จแล้วอัยการก็พิจารณาในกรอบของกฎหมายเนี่ยให้อัยการพิจารณาได้ภายใน 15 วัน นะเรื่องล้มล้างการปกครอง ให้เวลา 15 วันแล้วก็ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อครบ 15 วันปุ๊บศาลรัฐธรรมนูญก็บอกมาว่าอ้าวเฮ้ยคุณอัยการทำอย่างนี้ได้ยังไงชี้แจงมาว่าจะรับหรือไม่รับแต่ถ้าเรื่องนี้อัยการรับหรือไม่รับศาลรัฐธรรมนูญเขาก็รับเพราะเขาสามารถที่จะล้วงเข้ามาในนี้ได้ล้วงเข้าไปยังไงรู้ไหมคือรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเรื่องของถึงอัยการการร้องเรียนต่างๆเนี่ยร้องที่อัยการเสร็จปุ๊บพออัยการสั่งไม่ฟ้องใช่ป่ะศาลก็ไม่สามารถที่จะล้วงเข้ามาใช่ไหมเคยได้ยินหลายๆคดีนะอัยการสั่งไม่ฟ้องจบเลยใช่ไหมแต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถที่จะล้วงจากอัยการได้เป็นไงล่ะแม่งเป็นกลไกที่ คนที่ร่างธรรมนูญคุณอะไรวะมีชัยฤชุพันธ์เอาวางไว้ นี่แหละแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็เลย บอกมาปุ๊บถ้าอัยการรับหรือไม่รับหรือถ้ารับจะชี้แจงอะไรยังไงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูก็จัดการเองได้ซึ่งเรื่องนี้มันสำคัญเลยนะถ้าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถ รับเรื่องเองโดยตรงได้เนี่ยมันก็มองได้สองประเด็นว่าจะเลือกรับคนที่เป็นฝ่ายเดียวกัน หรือว่า คนที่เป็นคนละฝ่ายกูจะไม่รับอะไรอย่างนี้นี่ก็หนึ่งและอีกเรื่องนึงอีกอย่างหนึ่งคือใครๆก็เอาเรื่องมากองอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเลยอัยการก็ไม่ต้องกลั่นกรองแล้วกรองไม่กรองไม่รู้ศาลรัฐธรรมนูญอยากจะสนใจเรื่องไหนก็ไปควักมาเองเลยแบบเนี้ยมันทำให้งานของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะล้นมากบางทีอาจจะเป็นหมื่นๆคดีใช่ป่ะแล้วพอมันมีเรื่องราวเยอะๆแบบเนี้ยทำยังไงอ่ะ ก็รีบๆตัดสินมั่วซั่วมั่วซั่วหรือว่าเอาเฉพาะพวกตัวเองความยุติธรรมอ่ะมันก็ลดน้อยเบาบางลงทั้งที่ของเดิมอ่ะมันก็บางอยู่แล้วเพราะว่าหลายครั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินเนี่ยไม่เหมือนศาลอาญาเลยทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาเอาแค่ความเหมาะสมแต่ไม่ได้เอาความข้อเท็จจริงตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่อันตรายมากๆต่อสังคม อันนี้เป็นมุมมองของนักกฎหมายตามปกติซึ่งเราไปค้นคว้าหาข้อมูลมาหลายๆท่านก็บอกว่า มาตรา 112 เนี่ยมันก็เป็นกฎหมายอาญาในหลายๆร้อยมาตราเท่านั้นเอง ซึ่งการแก้ไขมันก็แก้ไขได้ตามระบบปกติธรรมดา แต่ทำไม ถึงดูแล้วมันน่ากลัวอย่างโน้นอย่างนี้ ซึ่งมันต้องดูเจตนาซึ่งพรรคก้าวไกลเขาก็ได้บอกแล้วว่าเขาจะแก้ไขเนี่ยเพื่อให้โทษเนี่ยมันตามความเหมาะสมของ การที่ใครจะมาหมิ่นอะไรลักษณะแบบไหนถ้าไม่ได้เจตนาจริงๆมันก็ต้องน้อยหรือว่าแทบจะไม่มีเลยใช่ไหมแล้วก็แก้ไขการที่แบบใครอยู่จังหวัดไหนอะไรไปฟ้องมั่วตัวได้อยู่เชียงใหม่เกิดไปเผลอพูดอะไรไปคนไปฟ้องอยู่นู่นนราธิวาสโอ้โหประชาชนก็เดือดร้อนลำบากซึ่งมันไม่ได้เกิดจากเจตนาที่เขาจะคิดอะไรร้ายแรงจริงๆแล้วก็การร้องเรียนเนี่ยมันก็ต้องมีแบบทีแรกเนี่ยก็มีการเสนอว่าให้เป็นราชเลขาเท่านั้นที่จะ ไปฟ้องร้องได้ซึ่งหลายคนก็บอกเอ้ยไม่ใช่มันจะนี่มากเกินไปก็อาจจะมีคณะกรรมการเฉพาะขึ้นมาใช่ไหมแต่ละที่มันจะได้มีความเหมาะสมของสังคมไม่ใช่แบบตึงไปหย่อนไปอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นกฎหมายที่สามารถแก้ได้ <laughs> มันก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่คราวนี้ถูกเขียนให้น่ากลัวว่ากฎหมายนี้จะตั้งใจทำไมถึงจะแก้อยากจะไปล้มล้างการปกครองแบบนั้นแบบนี้มันเป็นการเขียนภาพให้เกิดความหวาดกลัวซึ่งยิ่งบรรดาสวเนี่ยถามจริงๆบรรดาสวพวกท่านน่ะก็เอาตรงนี้แหละนี่แหละมาตรา112เนี่ยมาเป็นเครื่องมือใช่ไหมเอาสถาบันเนี่ยมากระทบกับการตัดสินใจของประชาชนที่เลือกคุณพิธามาแล้วเอาเรื่องนี้มาซับซ้อนไอ้ศาลก็รับมั่วตัวหมดกกต.ก็บางทีก็รับเรื่องมั่วตัวหมด ซึ่งกรณีนี้นักข่าวก็ได้ไปถามเทพแห่งการยกเว้นคุณวิษณุเครืองามใช่ไหมแล้วก็บอกว่าอ๋ออันนี้ ถึงจะศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไปอะไรยังไงมันก็ไม่เกี่ยวกับการที่จะโหวตคุณพิธาเป็นนายกเพียงแต่ว่าเป็นข้ออ้างให้สวจะไม่เลือกแต่ มันไม่ใช่แค่นี้สวเขาหาข้ออ้างไปได้อยู่แล้วสำหรับไอ้คนที่ไม่มีจิตสำนึกถ้าคนมีจิตสำนึกเขาก็จะเข้าใจจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเข้าไปสนใจล้วงลูกจากอัยการเรื่องนี้ก็เลยทำให้นักวิชาการเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆเขาให้ความเห็นกันว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีเจตนาเร่งรัด สนใจจนผิดปกติแล้วก็ซึ่งพอมามองเนี่ยวิธีการของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนกับคอยรับเรื่องที่ไอ้ใครจะมา เตะตัดขาฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยซะมากกว่าส่วน ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยจะไปร้องอะไรที่เกี่ยวกับไอ้รัฐบาลอนุรักษ์นิยมอันเดิมของเขาเนี่ยนะ มันจะถูกปัดตกไปแทบจะทั้งหมด ตรงนี้มันก็เลยเป็นข้อกังขาซึ่ง ให้สังคมต้องมานั่งฉุกคิดกันว่าเฮ้ยแบบนี้นะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะดำรงความยุติธรรมได้ยังไง โดยเฉพาะเรื่องราวปัจจุบันเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลเนี่ยโอ้โหมันมีนักร้องคนนั้นส่งเรื่องนี้นักร้องคนนี้ส่งเรื่องนั้นมันจะมีไทม์ไลน์ที่มันประจวบเหมาะกันมาเป็นขั้นเป็นตอนแบบเฮ้ย ร้องตรงโน้นอีกกี่วันมาถึงตรงนี้ร้องตรงนี้อีกกี่วันถึงตรงนี้แล้วอีก15วันที่พูดถึงเนี่ย <laughs> เรื่องมาตรา 49 แล้วก็เชื่อมโยงกับมาตรา 112 เนี่ย มันตกวันที่จะเลือกนายกพอดีมันจะมีอะไรอีกหรือเปล่าเดี๋ยวกำลังจะพิจารณากันต่อไป ซึ่งนักวิชาการเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยเขาเล็งเห็นมาตั้งนานแล้วว่าไอ้รัฐธรรมนูญฉบับเนี่ยเกี่ยวโดยเฉพาะเกี่ยวกับระบบความยุติธรรมเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อให้จัดการกับฝ่ายตรงข้ามกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมอันนี้แบบชัดเจนแล้วก็แน่นอนผลมันจะมีอยู่ทุกๆจุดทุกๆมาตราเลยเขาได้พูดถึงว่าเรื่องนี้นะศาลจะตัดสินว่าอย่างไรให้ดูฉากตรงไหนรู้ไหม ดูว่าใครเป็นคนไปร้องถ้าเรืองไกร พวกนี้นะ ศาลตัดสินรู้สึกว่ามันจะเอียงไปทางโน้นแต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งประชาธิปไตยไปร้องอะไรนี่ก็ ปัดตกไปอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้คิดไปเองไง มันเห็นมาแล้วหลายครั้งหลายคราจนความรู้สึกต่อความยุติธรรม ในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันบางบางแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว คือการแก้ไขมาตรา 112 ที่พรรคก้าวไกลทำ มันจะไม่ใช่การล้มล้างการปกครองมันคือการแก้ไขกฎหมายอาญาปกติธรรมดา แต่ทำไมหลายคนจึงรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าไอ้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับไอ้พวกสวอะไรพวกนี้ มันสร้างความน่ากลัวมาหลอกประชาชน ก็แก้ไขมาตรา 112 เขาก็บอกแล้วเขาแก้แค่ไหนอะไรยังไงหรือจะแก้มากไปกว่านั้นมันทำไม่ได้ไม่มีใครเขาจะเห็นด้วยซึ่งไอ้คนที่คิดจะแก้เขาก็คิดจะแก้แค่นี้เขาก็ไม่ได้จะพิลึกพิลั่นไอ้ล้มล้างการปกครองเนี่ยเดี๋ยวคอยดูเรื่องต่อไปที่จะบอกนี่ของจริงที่ว่าเรียกว่าล้มล้างการปกครอง อันดับแรกที่มองเห็นชัดเจนเลยนะที่บอกล้มล้างการปกครองเนี่ยไอ้พวกที่ไปล้มเลือกตั้งน่ะจำได้ไหมไอ้พวกไหนที่มันไปล้มการเลือกตั้งอ่ะไอ้พวกนั้นแหละล้มล้างการปกครองแล้วทุกวันนี้มันอยู่ไหน <laughs> มันยังอยู่ดีมีสุขอยู่ใช่ไหม ทำไมมันไม่โดนข้อหานี้กันบ้างเลยวะ เอาจริงๆนะ <laughs> บรรดาสว250คน ไอ้คนที่เขาเงียบๆไม่พูดมากก็ไม่เป็นไร แต่ไอ้พวกที่พูดมากเนี่ยโดยเฉพาะที่บอกว่าเสียงส่วนใหญ่อยู่ในสภาเสียงส่วนใหญ่อยู่ในสภา แล้วก็จะมาโหวตเอานายกที่ประชาชนเลือกมาเอาออกไป อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะมึงแหละล้มล้างการปกครองใช่เปล่า มึงไม่ยอมรับสิ่งที่ประชาชนเลือกมาแล้วมาอ้างนู่นอ้างนี่ตรงแล้วก็อีกอันหนึ่งไอ้รัฐประหาร ล้มล้างการปกครองหรือเปล่า เรื่องนี้จริงๆแล้วมันไม่ต้องสงสัยเลยนะเพราะว่ามันเป็นการ ล้มล้างระบบนิติบัญญัติโดยที่ไม่เป็นไปตามกลไกรัฐธรรมนูญใช่ไหม <laughs> มึงเนี่ยล้มล้างการปกครองโดยตรงในฉีกกฎหมายคนแรกแล้วก็ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับตัวเองซึ่งตรงนี้ ไม่พูดถึงว่า ไอ้พวกร้องขี้หมาขี้แมวเนี่ยมาตรา49เลยเนี่ย <laughs> มึง ถ้ามึงอยากจะให้ไอ้รัฐประหารมึงถูกต้องมึงเขียนในรัฐธรรมนูญด้วยได้ไหม มึงก็ไม่กล้าเขียน <laughs> เพราะว่าตัวมึงเองมึงก็รู้สึกแม่งผิดแต่นั่นกูก็อยากจะทำตรงนี้ประชาชนก็ยอมรับด้วยเว้ยเฮ้ยไอ้ ล้มล้างการปกครองด้วยระบบรัฐประหาร <laughs> เป็นที่ยอมรับและระบบราชการอะไรต่างๆก็ยอมรับประเทศเราเนี่ยนะอยู่ในสิ่งที่แบบผิดปกติอยู่จนชินแม่งเลยเรียกไอ้พวกนี้ว่าฮีโร่ ที่เป็นข้ออ้างของพวกที่บอกว่าอย่ามาแตะมาตรา112เนี่ยเพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นที่เคารพรักของประชาชนมาอย่างยาวนานแล้วก็เลยอย่ามาแก้อ้าว คราวนี้ ก็ มันเป็นอีกความเห็นของสังคมที่บอกว่าอ้าว ก็ถ้าเป็นที่เคารพรักของประชาชนเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วจะไปวิตกกังวลอะไรว่าจะแก้เพราะเขาไม่ได้แก้บอกว่าให้ไปเอาอะไรผิดกับพระมหากษัตริย์เขาแก้แค่บอกว่าไม่ให้เอามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองของไอ้พวกโหรเจ้าอะไรต่างๆตรงนี้แล้วนี่ไง มันเอาความหวาดกลัวของอนาคตอ่ะมาหลอกประชาชนให้กลัวซึ่งมันไม่มีจริง แต่มันเอา ความจริงที่เป็นของสังคมของประชาชนทุกวันนี้ เอาไปใช้เป็นประโยชน์ของพวกเขาเองนี่แหละคือพวกโหรเจ้าแล้วก็อ้างมาตรา112เรื่องที่เขากลัวคือกลัวการกลั่นแกล้ง ตรงเนี้ยมันมีหลักและก็เหตุผลเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหม ว่าพวกโหรเจ้าเนี่ยมากลั่นแกล้งอ้าง มาตรา112ไปกระทบสถาบันมากลั่นแกล้งฝ่ายตรงข้าม ส่วนที่อันนี้มันคือเรื่องจริงไปแล้วใช่ไหมส่วนเรื่องที่บอกว่าจะไปแก้มาตรา112ทำให้กระทบสถาบันอันนั้นมันยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่ามันก็ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นแต่เขาเอามาหลอกเรามันเอาเรื่องอนาคตมาหลอกเราเราโดนโกหกไอ้เรื่องจริงตรงนี้มันบอกว่าไม่ผิดแต่เรื่องอนาคตยังไม่รู้เลยอะไรยังไงมันถึงบอกว่าผิดนี่ไงพวกนักการเมืองโหรเจ้าใช่ไหม แล้วคลิปนี้ก็จบลงขอขอบคุณนะครับแล้วก็สวัสดีแลกเปลี่ยนอะไรกันก็ว่ามา